สวัสดีครับ True Vision Now ขอนำคุณผู้ชมมารับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกครับ วันนี้มากันที่สนามกีฬาอบจ.จังหวัดขอนแก่นครับ เป็นทางเจ้าบ้านขอนแก่นยูไนเต็ดจะต้องรับการมาเยือนของราชบุรีครับ เกมคู่นี้มีคุณภัทรพรหมเมธและผมเชษฐพลทรัพย์คำทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมนะครับ เป็นทางฝั่งทีมเยือนครับ ราชบุรีเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อน ยังไม่เร่งเปิดชาน่า เคแรน จักรพันธ์หยอดจังหวะเดียวเอ็นจิว่าเกี่ยวติดแล้วโอ้โหเน่งๆครับจังหวะแรกเป็นประตูเลยครับใช้เวลา4นาทีเท่านั้นครับราชบุรีบุกนำไปแล้ว 1-0
อยู่ในจุดที่ทำให้ไม่ต้องแต่งเพิ่มเติมนะครับเนี่ยครับจับตรงนี้แล้วใส่ได้เลยครับโอ้โหหมดสิทธิ์เซฟเลยครับสำหรับณัฐพัฒน์ ผู้รักษาประตูของขอนแก่นยูไนเต็ดนี่คือเกมที่2ของ
ก็ยังลึกมาเข้ามือกำพลนะครับลูกเปิดของลองจิวเปิดบอลเร็วขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งคิมจิมินเอาไปต่อได้ครับคิมจิมินมีจักรพันธ์ตามมาห่างๆจักรพันธ์วิ่งประคองอยู่ไปที่จักรพันธ์หยอดกลับมาลูกนี้ชาร์จจ่อๆ2โอกาสแล้วก็เปลี่ยนเป็น2ประตูได้เลยครับคิมจิมิน
โอ้โหตอนหนึ่งนะครับดูครับบอลตรงกลางสนามคือหม่งคืนกลับมาแล้วเบาไปครับมาเข้าทางคิมจิมินพอดีโอ้โหแล้วตัวที่เติมขึ้นมานี่จักรพันธ์ก็อยู่ข้างๆนะครับ เลือกหยอดโด่งมาครับคิมจิมินหลุดมาแล้วก็ยิงแบบนี้นี่บังคับทิศทางให้เข้ากรอบก็พอครับที่เหลือก็เป็นประตูแล้วครับ
ลูกนี้ติดซะแล้วครับโดนแทงสวนขึ้นมา ไปที่คาราบูเอหยอดมาลูกนี้มือเดียวเอ้าโดนชาร์จคืนเหมือนกันนะครับทวินโอ้ยิงตีไข่แตกได้ทันทีครับบอลตกใส่เท้าพอดีเลย
อยู่ครับมาตกตรงหน้าของทวินพอดีครับ จังหวะตักมาครับของคาราบูเอเด็กเก่าของราชบุรีเองด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหบอลตกตรงหน้าพอดีเลย
เอาบอลยาวขึ้นมาเอ็นจีว่าหลุดเดียวอีกแล้วเอ็นจีว่าเรียบร้อยครับ 3-1 โอ้โหวันนี้โอกาสเข้าทำนี่เก็บได้ 100% กันทั้งคู่ครับ
โอ้ยเนี่ยแนวรับลอยขึ้นสูงแล้วไม่ล้ำหน้าชัดเจนนะครับจริงๆจับบอลจังหวะแรกไม่ถึงกับดีเท่าไหร่โดนเร่งเข้ามาแล้วแต่ว่ายังดีพอนะครับที่ยิงส่วนตัวของณัฐพัฒน์เข้าไปได้ นี่โอ้โหจริงๆโดนสกัดก่อนด้วยนะครับหลังจากเปิดเกมลูกแรกหมัดกันได้ในช่วง15นาทีแรก
เอาไปเปิดเข้าเท้าลองจิวเฉยเลยครับเพื่อนเก่าแทงต่อมาริวซึงวูโยกเข้าซ้ายแล้วยิงลูกเนี่ยบอลไม่ติดซ้ายครับ
ออกบอลพลาดแล้วนะครับกำพลแล้วเกือบเสียประตูที่2ครับยิงลูกนี้ไม่โค้งเท่าไหร่แล้วครับ
ดูจังหวะราชบุรีจักรพันธ์จ่ายตัดมาสวยคิมจีมิน ปั่นขวาลูกนี้มาหลุดเสาเองครับ
ก็ถือว่าได้ลุ้นนะครับลูกยิงของคิมจิมินแต่
เอ็นจีว่าดวลกับฉัตรชัย เอ็นจีว่า สับขายังไม่ลงครับเอ็นจีว่า ไปซ้ายมีมุมแล้วเอ้าเกี่ยวซ้ายอีกรอบหนึ่งลูกนี้โอ้จะยิงลอดขาครับ คาราบูเอสวนเร็วลองจิวเผลอแป๊บเดียวกำลังจะหลุดเดียวครับลองจิวยิงจังหวะแรกเลยครับไล่มาเป็น2-3ครับสวยมาก
โอ้ยิงทีมเก่าครับซีเว่นลองจิวดูจังหวะทะลุมาของลองจิวไม่ล้ำหน้าแน่นอนครับโอ้โห มาคนเดียวแล้วก็ความเร็วเหนือกว่า ยิงด้วยขวาเข้าไปแบบไม่ต้องจับเลยครับ แล้วคนที่ทิ้งบอลมาให้ก็คือคาราโบเอนั่นแหละครับ เด็กเก่าราชบุรี2คนประสานงานกันครับโอ้โหหมด นี่ครับ
ทาน่าเปิดบอลโด่งเข้าไปเสาสองเอาพักลงแล้วเอ็นจิว่าวนเลขทีหนึ่ง <laughs> มีฟาวก่อนครับ
นี่ครับมือของเอ็นจีว่าครับไปผลักใส่อดิศักดิ์
แรนดีดเล่นสั้นๆมาก่อนกิมจีมิน จะแย่งบอลกลับมายังได้ครับ เจสซี่คแรนโยกแล้วก็ปาดเรียดมาไขว้ลูกนี้สวยงามครับ4-2ครับโดยทาน่า
โอ้โหผ่านเดี๋ยวดูว่าจะมีล้ำหน้าอะไรหรือเปล่าตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วก็เปลี่ยนสปีดมาอ๋อแบบนี้ไม่ล้ำแล้วครับเปโดทาน่า โอ้โหลูก4ครับของราชบุรีในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่เคยยิงคู่แข่งได้ถึง5ประตูมาก่อน
ยังครองบอลได้อยู่ โดนแย่งจากเท้าจนได้ครับทาน่าเข้าไปบีบแล้วลากยาวๆมาเองครับทาน่าต้องหนีลองจิวทาน่าเข้าพื้นที่อันตรายแล้ว ทาน่ากลับมาไอจิววอลเล่สุดยอดครับแฮตทริกไปแล้วโอ้โหวันนี้แต่ละประตูสวยๆทั้งนั้นนะครับในช่วงทดเวลามาไม่กี่วินาที
ก็ต้องชมตั้งแต่เปโดรทาน่าแล้วนะครับ สปีดหนีมาแล้วก็ล็อกก่อนจะเปิดมาให้เอ็นจีว่าครับซึ่งยืนรอในกรอบเขตโทษคนเดียวแบบไม่มีตัวประกบครับยิงวอลเล่แบบไม่ต้องจับ
แล้วจังหวะต่อเนื่องก็จบครึ่งเวลาแรกไปก่อนครับโอ้โหมหกรรมการทำประตูครับภายในครึ่งเวลาเดียวมียิงรวมไปถึง7ลูกครับ เอ็นชิว่าพาบอลมาแล้วข้ามสวยครับเอาครับเคอร์แลนสะดุดนิดนึงยังไหวอยู่ไปที่ทาน่าหักลูกนี้บอลย้อยแล้วก็ไปอีกลูกครับ6-2จากคิมจิมิน
แล้วก็เขาก็เป็นคนที่มีลุ้นแฮตทริกยิงได้อีก2ลูกนี่ก็จะ ยิงรวมกันเนี่ยเลข2หลักแล้วนะครับดูจังหวะหยอดมาครับของเปโดรทาน่า คือถ้าจะล้ำเนี่ยตั้งแต่จังหวะแรกนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ล้ำแน่ๆแล้วครับสำหรับ คิมจีมินโอ้โห
ครับได้ลากขึ้นมายาวๆ โอ้จ่ายทะลุมาสวยมากครับทวินเดียวเดียวติดเซฟซ้ำลูกนี้สกัดบนเส้นซ้ำอีกทีหนึ่งเอาจนได้ครับสุดท้ายคนทำประตูเป็นริวซึงวู
อ้าวยิงรวมกัน9ลูกแล้วครับได้ลุยขึ้นมาหลายครั้งนะครับโอ้ไม่ล้ำหน้าชัดเจนเลยครับทะลุแนวรับขึ้นมา จริงๆได้ล่อเป้าตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับแต่ว่ายิงไปติดเซฟของกำพล จังหวะจะซ้ำตรงนี้แหละครับ โอ้โหมาถูกที่ถูกเวลาจริงครับริวซึงอู นี่ทะลุเข้ามาแล้วนะครับทวิน คือมุมนะอาจจะไม่เปิดกว้างเท่าไหร่นะครับยิงไปโดนตัวของกำพลเซฟได้
ให้เล่นแล้วครับภัทรพลปั่นลูกนี้โอ้โหเฉียวเสาไปนิดเดียวน่าจะเป็นเซฟครับกำพลต้องปัดออกครับ
ดูมุมนี้ครับลูกฟรีคิกบอลตกพื้น พุ่งสุดตัวแล้วปัดออกไปได้
คืนมาลองจิวตักย้อยไปเสาสองมงตั้งกลับมาลูกนี้เอาปล่อยบอลตกอันตรายครับ ดีดมาขาดจนได้ครับ ให้หยุดเกมตอนบอลอยู่กลางสนามครับเพื่อที่ว่า
คือมองบอลจริงแต่ว่าเตะไม่โดนบอลเลยนะครับ
ใช่
นี่ครับ
อดิศักดิ์ถึงก่อน
ใช่ครับ จุดโทษโอ้ โห
คนสังหารคือสตีเวนลองจิลครับ ลองจิลซัดเร็วลูกเดียวโอ้โหเกือบเซฟได้นะครับมาบอลผ่านมือของกำพลเข้าไปจนได้ครับนี่ไม่ใช่เทนนิสนะครับจบไป1เซตแล้ว
โอ้พุ่งถูกทางแล้วแต่ไปไม่ถึงนะครับกำพล น้ำหนักดีนะครับ บอลที่สตีเวนลองจิวเนี่ยยิง
มองตัวไหนอยู่ ย้อนมาลูกนี้เอ็นจีว่าต้องแต่งเพิ่มครับ ไหลกลับมาที่ทัศยะปั่นโด่งเข้ามาบ่งเน้นๆครับไปอีกแล้วครับ7-4นี่โอ้โหนี่ลงมาใหม่ๆครับก็ทำได้เลยครับเดี๋ยวแปล
ฤดูกาลนี้ครับแค่มองเดือแปล โอ้โห เกรงคอโหม่งเน้นๆเลยนะครับตัวประกบตามมาไม่ทัน
โอ้โหวันนี้ ให้มาตรงไปหน่อยนะครับแล้วก็ จบ มหกรรมแห่งการถล่มประตูครับ